สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวกัมพูชาของเรานั่นเองครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการให้ข้อมูลนะคะ ในส่วนของงานวันที่ เก้า เดือน เก้า ค่ะ วันนี้เรามากับล่ามด้วยค่ะน้องมัง
ถูกต้องก็ต้องขอต้อนรับคุณชุนเชียน สวัสดีครับ
สวัสดีครับជំរាបសួរបាទពុកម៉ែ បងប្អូន
โอเค ครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับงานนะครับ
ค่ะ
อ่า เจ ซี Step for the Future ในวันที่ เก้า กันยายนนี้ครับ
អូខេ ថ្ងៃនេះគឺជាឱកាសមួយដែលយើងមកនិយាយអំពីកម្មវិធីនៅក្នុងថ្ងៃទីប្រាំបួនខែប្រាំបួនដែលជាឱកាសពិសេសសម្រាប់បងប្អូនអរគ្នាផងដែរ
และที่สำคัญไปกว่านั้นก็ยังมีหนึ่งใน อ่า สินค้าโปรโมชั่นที่เรียกว่านาทีทองนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะสำหรับอย่างแรกเลยค่ะ
ហើយជា
การซื้อสินค้าในราคาพิเศษก็คือหยงเหิงของเรานะคะ
អ្វីដែលសំខាន់គឺយើងមានការទិញផលិតផលនៅក្នុងការបញ្ចុះតម្លៃឬក៏តម្លៃពិសេសចំពោះឱសថបុរាណចិនទឹកយងហឹង
เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างครับพี่หญิง
อือฮึ สำหรับนะคะท่านใดต้องการที่จะสั่งซื้อนะคะ ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงขวดเล็กนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ ท่านสามารถซื้อได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
សម្រាប់ឱកាសនៅក្នុងការបងប្អូនសមាជិកទាំងអស់គ្នាដែលទិញផលិតផលដូចជាឱសថបុរាណចិនទឹកយងហឹងដែលយើងមានឱកាសនៅក្នុងការទិញពិសេសមែនទែននៅក្នុងមួយដបតូចគឺតម្លៃត្រឹមតែកៅសិបប្រាំបួនបាតតែប៉ុណ្ណោះ
แล้วใครบ้างครับที่จะได้สิทธิ์ในการซื้อในราคาพิเศษแบบนี้
ហើយយើងមកមើលថាតើអ្នកណាខ្លះដែលនឹងទទួលបាននៅឱកាសពិសេសសម្រាប់ការទិញបែបនេះ
ค่ะสำหรับนะคะสิทธิ์แรกเลยค่ะจะเป็นสิทธิ์ของผู้สมัครใหม่นะคะ ผู้ที่สมัครสมาชิกนะคะในวันที่ เก้า กันยายนค่ะ
សម្រាប់ឱកាសទីមួយគឺសម្រាប់សមាជិកថ្មីដែលគាត់បានចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងការចុះចូលជាសមាជិកសម្រាប់ថ្ងៃទីអឺប្រាំបួននឹងតែម្ដង
ความหมายในที่นี้ก็คือเขาจะต้องสมัครในวันที่ เก้า กันยายนวันเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
គោលដៅនៅក្នុងការដែលយើងចុះឈ្មោះគឺមានចំពោះតែក្នុងថ្ងៃទីប្រាំបួនតែមួយថ្ងៃតែប៉ុណ្ណោះ
ค่ะ และสำหรับผู้ที่สมัครใหม่ในวันที่ เก้า กันยายนนะคะ ท่านสามารถนะคะ ซื้อสินค้าก็คือหยงเหิงของเราเนี่ยค่ะในราคาพิเศษได้นะคะ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ต่อขวด
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับ
แค่สมัครนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทก็สามารถซื้อสินค้าพิเศษของเราได้เลยค่ะ
សម្រាប់ឱកាសពិសេសគឺបងប្អូនដែលជាសមាជិកដែលយើងទិញផលិតផលនៅក្នុងថ្ងៃទីប្រាំបួននោះគឺត្រឹមតែយើងចុះឈ្មោះបួនរយហាសិបបាតតែប៉ុណ្ណោះក៏យើងមានឱកាសនៅក្នុងការទិញឱសថបុរាណចិនទឹកយងហឹងមួយដបកៅសិបប្រាំបួនបាតផងដែរ
โอเคนะฮะ
อ่าโอเคค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้น ถ้าเกิด ถ้าเกิดคนใหม่คนนั้นทำการปิดโกเพิ่ม สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า
อือฮึ
คะแนน แสดงว่าสมัคร
ใช่ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ปิดโกไปด้วย ก็จะได้สองสิทธิ์ถูกไหมครับ
อ่าฮะ ถูกต้องค่ะ
តែសម្រាប់បងប្អូនសមាជិកដែលទិញចុះឈ្មោះបួនរយម្ភៃប្រាំពិន្ទុយើងបានមួយសេតតែបើសិនជាយើងចាប់ផ្ដើមបិទ G D ពិន្ទុបីពាន់ប្រាំបីរយម្ភៃប្រាំពិន្ទុបន្ថែមទៀតនោះយើងនឹងទទួលបានពីរសិទ្ធ
สรุปง่ายๆแบบนี้ค่ะนะคะ เพื่อที่จะให้เข้าใจอย่างง่ายนะคะ ก็คือว่าเช่นถ้าในวันงานนะคะ วันที่ เก้า กันยายน น้องมังนะคะ สมัครสมาชิกใหม่เลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
อ่าสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ
ปกติน้องมังจะได้ยาล้างสมุนไพรจีนหยงเหิงอยู่แล้ว หนึ่งขวดนะคะ
หนึ่งขวดเล็ก
แต่นะคะในวันงานนะคะ เรามีราคาโปรราคาพิเศษให้ ก็คือซื้อสินค้าซื้อหยงหยงเหิงในมูลค่า เก้าสิบเก้า บาท ก็แสดงว่าแค่สมัครน้องมังก็จะได้ สอง ขวด ก็คือขวดที่อยู่ในการสมัครอยู่แล้ว แล้วก็ขวดที่ซื้อในราคาพิเศษค่ะ
ก็คือง่ายๆก็คือขวดแรก สี่ร้อยห้าสิบขวดที่สอง
อ่ะฮะ
เก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
សរុបឲ្យងាយងាយគឺសម្រាប់បងប្អូនដែលជាអតិថិជនក៏ដូចជាសមាជិកដែលទិញនៅក្នុងថ្ងៃទីប្រាំបួនខែប្រាំបួនគឺយើងមានឱកាសនៅក្នុងការយើងទិញសមាជាសមាជិកគឺបួនរយហាសិបបាតប៉ុន្តែយើងទទួលបានជាធម្មតាគឺឱសថបុរាណចិនទឹកយងហឹងមួយដបតូចប៉ុន្តែយើងមានឱកាសនៅក្នុងការទិញបន្ថែមទៀតគឺកៅសិបប្រាំបួនបាតដែលជាតម្លៃពិសេសសរុបទៅគឺយើងបានពីរដបតូចដូចគ្នាផងដែរ
และค่ะ และถ้าในวันงานนะคะ ในวันนั้นเลยน้องมังสมัครแล้วปุ๊บนะคะ น้องมังต้องการลงโกก็คือซื้อสินค้า สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะคะ น้องมังนะคะสามารถมีสิทธิ์ซื้อสินค้าในราคาพิเศษนะคะ ก็คือหยงเหิงมูลค่า เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ได้อีกหนึ่งขวดเช่นเดียวกันค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดผมสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ
อือฮึ
แล้วก็ผมก็จะได้สิทธิ์แล้วในการซื้อสินค้าราคาพิเศษเก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ
บาท และเกิดถ้าเกิดผมปิดโก
อือฮึ
ผมก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์ในการซื้อสินค้าในราคาพิเศษในราคา เก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเราสมัคร สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ปิดโก
อือฮึ
ก็จะได้หยงเหิงเนี่ยสองขวดนะครับในราคาพิเศษขวดละ
ค่ะ
เก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
ឧទាហរណ៍ដូចជាអូននីងដែលគាត់ទិញជាមួយនឹងផលិតផលនៅក្នុងការដែលគាត់សម័គ្រចុះឈ្មោះពិន្ទុអឺចំណាយលុយបួនរយហាសិបបាតនៅក្នុងការចុះឈ្មោះគាត់មានចំនួនមួយសិទ្ធនៅក្នុងការទិញបញ្ចុះតម្លៃផលិតផលយងហឹងមួយដបតូចនេះគឺកៅសិបប្រាំបួនបាតប៉ុន្តែបើសិនជាប្អូននាងគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមបំពេញពិន្ទុបីពាន់ប្រាំបីរយម្ភៃប្រាំពិន្ទុបន្ថែមទៀតគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមមានឱកាសទិញនៅក្នុងការបញ្ចុះតម្លៃគឺប្រាំបួន កៅសិបប្រាំបួនបាតមួយមួយសេតទៀតគឺសរុបឲ្យងាយងាយទៅគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនជាបិទចុះឈ្មោះហើយបិទ G D បន្ថែមទៀតគឺយើងមានឱកាសទិញបានចំនួនផលិតផលដែល promotion គឺកៅសិបប្រាំបួនបាតហ្នឹងគឺពិសេសមែនទែន។
ใช่แล้วครับและนี่ก็คือเงื่อนไขสำหรับสมาชิกใหม่
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าสมมุติว่าในวันงานนะคะ สมาชิกใหม่สมัครแล้วปุ๊บนะคะ แล้วลงครั้งเดียวเลยค่ะ สิบห้า โกอย่างนี้ค่ะท่านสมาชิกใหม่นะคะ ก็สามารถนะคะมีสิทธิ์ซื้อสินค้า ราคาพิเศษได้นะคะ ทั้งหมด สิบห้า สิทธิ์เลยค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเอาง่ายๆ ถ้าเกิดสมัคร สี่ร้อยห้าสิบปุ๊บ
อ่ะฮะ
ก็จะได้แล้ว หนึ่ง สิทธิ์ที่จะซื้อราคาพิเศษหนึ่งขวด
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
และถ้าเกิดปิด สิบห้า โก ก็จะได้ทั้งหมดอีก
ใช่ค่ะ
สิบห้า สิทธิ์รวมเป็น
ใช่ค่ะ
สิบหก สิทธิ์แบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะสำหรับคนใหม่นะคะ
ครับผม
សរុបឱកាសងាយងាយគឺសម្រាប់បងប្អូនដែលចុះជាសមាជិកថ្មីនៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងតែម្ដងបើសិនជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្វើការចុះឈ្មោះគឺបួនរយហាសិបបាតបងប្អូនទទួលបានមួយសិទ្ធតែបើសិនជារួមជាមួយនឹងការដែលយើងបូកទិញសន្សំឲ្យគ្រប់ពិន្ទុបីពាន់ប្រាំបីរយម្ភៃប្រាំពិន្ទុគ្រប់ដប់ប្រាំរហ័សរបស់យើងគឺយើងមានឱកាសទាំងដប់ប្រាំរហ័សហ្នឹងតែម្ដង
โอเคค่ะ
ใช่แล้วครับ และสำหรับเงื่อนไขของคนใหม่ก็จบไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้จะเป็นเงื่อนไขสำหรับสมาชิกปัจจุบันนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ สำหรับสมาชิกที่มีรหัสอยู่แล้วนะคะ ท่านก็สามารถซื้อสินค้าราคาพิเศษนะคะ ก็คือหยงเหิงขวดเล็ก ได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาท เช่นเดียวกันค่ะ
អមាញ់មិញគឺជាឱកាសសម្រាប់សមាជិកថ្មីដែលគាត់ទទួលបានឱកាសពិសេសបែបហ្នឹងប៉ុន្តែបន្ទាប់កម្មវិធីនេះទៀតគឺជាឱកាសសម្រាប់សមាជិកចាស់ឬក៏សមាជិកដែលបានចុះឈ្មោះចូលជាមួយនឹង Joy and Toy រួចជាស្រេចទៅហើយ
เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างคะน้องมัง
เงื่อนไขก็คือสมมุติว่าผมสมัครสมาชิกนานมาแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ปิดโกไปแล้วแต่ยังไม่ครบ
อือฮึ
สิบห้า โก เช่นมีอยู่ สาม โก
อือฮึ
นะครับผมสามารถเติมโกที่ สี่ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน
ค่ะ
นะครับผมก็จะได้สิทธิ์นะครับในการซื้อสินค้าราคาพิเศษก็คือหยงเหิงขวดเล็กในราคาเก้าสิบเก้า
ค่ะ
บาท แต่รหัสนั้นต้องไม่มีคะแนนมาก่อนนะครับ
ค่ะ
អូខេសម្រាប់ឱកាសនៅក្នុងអតិថិជនចាស់ដែលយើងបានមានពិន្ទុក៏ដូចជាការបិទ G D រួចមកហើយនោះខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាយើងមានបីឈ្មោះហើយមានបី G D រួចហើយប៉ុន្តែ G D ដែលនៅសល់គឺយើងអាចបិទគ្រប់ពិន្ទុបីពាន់បីរយម្ភៃប្រាំពិន្ទុយើងនឹងមានឱកាសនៅក្នុងការទិញបញ្ចុះតម្លៃដូចគ្នាផងដែរគឺចំពោះតែលេខកូដដែលមិនទាន់មានការទិញមានពិន្ទុសោះគឺយើងអាចតលេខកូដមកលេខបួនលេខប្រាំលេខប្រាំមួយគឺយើងមានឱកាសនៅក្នុងការទិញបញ្ចុះតម្លៃ
ใช่แล้วนะครับซึ่งไม่ได้จำกัดนะครับว่าคนเก่าหรือคนใหม่เนี่ยจะต้องปิดแค่หนึ่งหุ้นส่วนเท่านั้น
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเหลืออีกเท่าไหร่ที่ยังไม่เต็มก็สามารถที่จะทำให้ครบเงื่อนไขได้นะครับ
เช่นเช่นนะคะ สมมุติว่าพี่เป็นคนเก่ามีรหัสอยู่แล้ว แล้วพี่มีรหัสอยู่แล้วค่ะ สามโก
ครับผม
ทีนี้ค่ะพี่อยากจะซื้อสินค้าในราคาพิเศษ ก็คือยงเหิงในราคา เก้าสิบเก้า บาท
ครับผม
ดังนั้นพี่จะต้องเปิดรหัสใหม่นะคะ รหัสนั้นจะต้องไม่มีคะแนนเลยสักคะแนนเดียวมาก่อนหน้านี้
ถูกต้อง
ดังนั้นนะคะในวันงานวันที่ เก้าทับเก้า พี่จะต้องซื้อสินค้าให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ในทับที่สี่ ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
พี่ถึงถึงจะซื้อสินค้าในราคาพิเศษได้ใน เก้าสิบเก้า บาท
ถูกต้อง ถ้าเกิดพี่หญิงมีอยู่สามโกถูกไหมครับถ้าจะให้ครบสิบห้าเลยก็ได้
อืม อือฮึ
อีกสิบสองโก
อ่า ก็คือ
ก็จะได้สิบสองสิทธิ์
ก็คือปิดให้ครบ สิบสองโกไปเลยในวันนั้นก็ได้
ถูกต้องนะครับไม่ได้
เพื่อที่จะให้สิทธิ์
ถูกต้องครับผม
โอเคค่ะ
សរុបឲ្យងាយងាយគឺសម្រាប់អតិថិជនចាស់ក៏ដូចជាសមាជិកចាស់បើសិនជាយើងមានបីលេខកូដហើយយើងអាចបន្ថែមលេខកូដទីបួនទៀតដែលយើងគ្រាន់តែធ្វើការទិញពិន្ទុបីពាន់ប្រាំបីរយម្ភៃប្រាំពិន្ទុបិទមកលេខកូដទីបួនហើយឬក៏យើងសរុបគ្រប់ដប់ពីរ G D ហ្នឹងគឺយើងមានទទួលសិទ្ធិបានទាំងដប់ពីរឈ្មោះហ្នឹងតែម្ដង
โอเคค่ะ และสำหรับการเอ่อไม่ว่าจะเป็นการสมัครนะคะ หรือว่าจะเป็นการลงโปรซื้อสินค้า สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะคะจำเป็นจะต้องซื้อที่เฉพาะนะคะ เจ ซี Shop หรือ เจ ซี Mall เท่านั้นค่ะ และต้องซื้อในวันที่ เก้า กันยายนด้วยนะคะ
ឱកាសនៅក្នុងការទិញដែលយើងមិនថាចុះឈ្មោះថ្មីបួនរយហាសិបបាតឬក៏សមាជិកចាស់ទេគឺសម្រាប់ការឱកាសដែលយើងបញ្ជាទិញគឺអាចទិញទៅតាមដូចជា J C iMart ឬក៏ J C Shop ឬក៏ J C e-wallet ណាមួយក៏បានប៉ុន្តែបញ្ជាក់គឺសម្រាប់តែនៅក្នុងថ្ងៃទីប្រាំបួនខែប្រាំបួនតែប៉ុណ្ណោះ
โอเคค่ะ ที่สำคัญนะคะการนำบิลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิลใบสมัครนะคะ หรือว่าบิลในการลงโปรนะคะ มาซื้อสินค้าในราคาพิเศษราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ท่านสามารถนะคะนำบิลมาแสดงสิทธิ์ได้นะคะ หลังจากวันที่ สิบสาม กันยานะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเราให้เวลา เจ็ด วันในการมาซื้อสินค้าราคาพิเศษนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะหลังจากทางส่วนกลางประกาศชื่อนะคะว่าใครบ้างนะคะที่มีสิทธิ์เนี่ยที่มีสิทธิ์ในการซื้อสินค้าในราคาพิเศษนะคะ
នៅក្នុងឱកាសដែលយើងទិញចុះឈ្មោះក៏ដូចជាបិទ G D បីពាន់ប្រាំបីរយម្ភៃប្រាំពិន្ទុដើម្បីឲ្យយើងទទួលបាននៅឱកាសទិញបញ្ចុះតម្លៃគឺយើងកាន់នៅវិក័យប័ត្រដើម្បីបញ្ជាក់ថានៅពេលដែលយើងបានបិទហើយគ្រប់សិទ្ធិដើម្បីយើងទទួលបាននៅឱកាសនៅក្នុងការទិញបញ្ចុះតម្លៃពិសេសនៅក្នុងឱកាសកម្មវិធីថ្ងៃហ្នឹងហើយយើងមានពេលកំណត់ត្រឹមតែរយៈពេលប្រាំពីរថ្ងៃតែប៉ុណ្ណោះ
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่านะคะเอ่อเมื่อมีการประกาศรายชื่อนะคะ จากทางส่วนกลางแล้วปุ๊บว่าท่านนะคะ หรือท่านใดก็ตามที่มีชื่อนะคะ ในการเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ผ่านในการซื้อสินค้าในราคาพิเศษ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ในวันที่ สิบสาม พอวันที่ สิบสาม ปุ๊บนะคะ ท่านก็สามารถมาแสดงสิทธิ์ได้เลยจนถึงวันที่ สิบเก้า ค่ะ
ก็คือเอาใบเสร็จที่เราปิดโกไปนั่นแหละแล้วก็ใบหรืออาจจะเป็นยอดสมัครที่เราสมัครไปอะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปยื่นที่พนักงาน และบอกว่ามาซื้อสินค้าในราคาพิเศษก็คือหยงเหิงขวดเล็กในราคา
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ
แต่การซื้อสินค้าหยงเหิงขวดเล็กในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ จะต้องซื้อฝั่งจอยเท่านั้นหรือฝั่งช็อปเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือจะต้องซื้อในสาขาที่สมัครเท่านั้นครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលទិញនៅក្នុងការទទួលបានសិទ្ធិបញ្ចុះតម្លៃនោះគឺយើងអាចកាន់វិក័យប័ត្រទៅជួបជាមួយនឹងបុគ្គលិកឬក៏ក្រុមការងារដែលគាត់បានចាត់ចែងនៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងអាចទៅបញ្ជាក់ថាយើងទៅទិញទទួលបាននៅការបញ្ចុះតម្លៃចំពោះឱសថបុរាណចិនទឹកយងហឹងហើយយើងអាចទៅបញ្ជាក់នៅក្នុងថ្ងៃទីដប់បីផងដែរជាពិសេសគឺយើងអាចទិញនៅក្នុងសាខាដែលយើងចាប់ផ្ដើមចុះហើយបិទគ្រប់យើងអាចទិញនៅតាមសាខាហ្នឹងបាន។
โอเคค่ะ
ครับผม
อือฮึและนี่นะคะก็คือเอ่อเป็นเงื่อนไขนะคะการซื้อสินค้าในราคาพิเศษนะคะในวันงานนะคะ วันที่เก้าเดือนเก้าค่ะ
วันที่ เก้าเดือนเก้านะครับ หรืองาน Step อ่า เจ ซี Step for the Future สองศูนย์สองหนึ่ง
อือฮึ
นั่นเองครับ
ค่ะ
បាទនេះគឺជាឱកាសនៅក្នុងការដែលយើងទិញផលិតផលមាន promotion ចំពោះនៅក្នុងថ្ងៃកម្មវិធីថ្ងៃទីប្រាំបួនខែប្រាំបួនតែប៉ុណ្ណោះ។